สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้หมออีจะพาเดินทาง เส้นทางที่สวยที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศไทยนะคะ คือจากอำเภอเมืองน่าน ไปอำเภอบ่อเกลือ หมออีจะแนะนำจุดแวะพัก เช็คอินเก๋ๆ และจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ ตามมาค่ะ
Don't you know it's true? I'm not like before the
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากตัวเมืองน่านนะคะ จุดหมายเราอยู่ที่สปัน เพราะฉะนั้นระยะทางที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องมีจุดแวะหลายจุดมากๆเลย จุดที่1คือจุดนี้เลยนะคะ The View at กิ่วม่วงนะคะ ก็จะมีจุดที่ห้ามพลาดก็คือตรงนี้เลยค่ะ
สวยมากค่ะ
ประตูบานนี้นะคะ ประตูสู่สวงสวรรค์นะคะ
นี่ค่ะ
มาค่ะ มาชม มาค่ะ ที่บอกทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าวิวมันก็จะเป็นสีฟ้าๆน่ะ เพราะชุดเราก็จะต้องเป็นสีแบบสดใสนิดนึงนะคะ ก็จะถ่ายรูปได้สวยงามแน่นอนค่ะ เดินทางออกจากกิ่วม่วงอำเภอสันติสุข บนถนนหมายเลข 1169 จนถึงอำเภอปัว เราจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1081 ไปบนเส้นทางที่สวยงามที่สุด และมีจุดเช็คอินมากที่สุดในประเทศไทย แต่ตอนนี้ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะ เราไปทานอาหารกับวิวพันล้านกันดีกว่านะคะ มื้อกลางวันกับวิวพันล้านนะคะ ตอนนี้เราก็เลยกิ่วม่วงมาแล้ว ก่อนจะถึงถนนรูปตัวยูนะคะ ก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้าค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ วุ้นเส้นต้มยำค่ะ รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้เลย เดี๋ยวลองชิมดูนะ ได้นะคะ ได้เลย
อร่อยมาก จะหมดแล้วค่ะ
กับวิวประมาณนี้ก็คือแบบว่าฟินค่ะ แวะได้เลยนะคะ จะบอกว่าไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้าวผัดกะเพราอาหารตามสั่งก็มี กาแฟขนมก็มีนะคะ ห้องน้ำสะอาด เป็นจุดแวะพักที่หมออี confirm เลยค่ะ โค้งรูปตัวยูที่ไหนๆก็มี แต่ที่น่านเนี้ยดีดี เพราะเขามี I love you
นี่คือที่ไหนคะพี่อี
อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะคะของถนนเส้นทางที่มาจากน่านที่จะไปบ่อเกลือนะคะ ก็คือทางโค้งหมายเลข3ค่ะ
ดูคนที่มาถ่ายกันไหมคะ
ดูสิคะ คนน้อยมากเลย มีทริคให้นะคะ ก็คือหลบๆออกไม่ต้องไปอยู่ในบนถนนก็ได้ค่ะ หลบมาอยู่แถวๆริมๆได้เลย
ริมขวาเนาะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling
มาถึงเส้นทางที่โค้งคดเคี้ยววกวน แต่สวยงามที่สุดของน่าน บนถนนสาย 1081 มีชื่อว่าโค้งพับผ้า ก็พับซะจนเราเมารถอ้วกแตกอ้วกแตนกันเลยล่ะค่ะ แต่หมออี้มีทริคจะแนะนำนะคะ เดินออกมาด้านซ้ายมือของถนน นิดนึงจะมีทางให้เรายืนถ่ายรูปโพสท่าสวยๆ อย่ายืนกลางถนนเชียวนะคะ เดี๋ยวจะดับอนาถ
Yeah. So come on over, come on over. I wanna touch, You. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.
สปันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนเหนือของอำเภอบ่อเกลือ ที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขา และลำน้ำว้าที่มาจากน้ำตกสปัน เมื่อเข้ามาในหมู่บ้านสปันแล้ว เหมือนเวลาจะหยุดนิ่ง เพราะว่าเราจะถูกมนต์แห่งขุนเขาที่โอบล้อมอยู่ สายหมอกอ้อยอิ่ง และลำน้ำว้าที่ไหลเอื่อย ตรึงให้เราตกอยู่ในหลุม อยู่ในห้วงแห่งความสุข
Me over. The way you take your time makes everything better.
ตอนนี้มาถึงสปันแล้วค่ะ มาถึงประมาณ4 โมงเย็นค่ะ ก็เมารถค่ะ ทางแบบว่าแบบคดเคี้ยวพับผ้าพับจริงๆค่ะ ยอมค่ะ ตอนนี้ก็ มุ่งหน้ามาเลยสถานที่เช็คอินแรกนะคะ ในสปันก็คือนี่เลยค่ะ หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ ร้านกาแฟที่วิวพันล้านนะคะ คนเยอะมากค่ะ เราโดนแย่งที่ด้วย ทีแรกเราอุตส่าห์วิ่งมาจองที่ที่อยู่ริมระเบียงชมวิวแล้ว ปรากฏว่ามัวแต่ออกไปถ่ายรูปที่วัด กลับมาอีกทีโดนแย่งที่แล้วค่ะ ตอนอยู่บ้านเวลาอาบน้ำให้แม่เสร็จอีชอบถามแม่ว่าแม่สดชื่นเหมือนอะไรคะ แม่จะตอบว่าสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนภูเขา อีก็เลยบอกแม่ว่าเดี๋ยวอีจะพาแม่มาอยู่บนภูเขาจริงๆ ให้แม่ดูซิว่าสดชื่นแบบนั้นมันเป็นแบบไหน แม่มีความสุขสดชื่นมากๆเลยค่ะ วิวพันล้านไหมคะ ก็ตรงนี้มันมีที่กางเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็จุดถ่ายภาพตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายภาพ เดี๋ยวคอยชมภาพนะคะ แล้วก็กาแฟเราก็ มีเป็นกาแฟดริปด้วยนะคะ จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักค่ะ
อุ้ยวันนี้แม่มีหนุ่มๆคล้องแขน ดีไหมคะ มีหนุ่มๆคล้องแขนนะแม่เนาะ
บ้านมาแล้วไง
โอ้วันนี้ได้ออกกำลังกายแล้ว ดีมากๆเลย
เดี๋ยวได้หนังสือไปสวดมนต์ตอนเย็นอีก
อืม โอ้ยเก่งมากเลย เก่งมากเลย
ประจำเล
เก่งที่สุดเลย
ยวันนี้ เป็นไงแม่อุ้ย
เก่งที่สุดเลย
แม่ช่วยด้วย
<chuckles> เอกไหลละเอกไหลแม่ดึง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่ดึง
ดึงไว้
แม่ดึงเร็ว แม่ดึงเอก <chuckles> อู้ยนี่ถ้าไม่ได้แม่ดึงนะเอกตกแล้ว
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้แม่สู้สู้สู้ สู้สู้สู้
ไปรถ
ถึงรถละถึงรถละ
ได้รถมาจอดรอ
คันไหน เอ้า
มา
แล้ว
ทำไมเป็นสีเทาล่ะ ที่ว่าคันนู้น
<laughs> เป็นสีเทาจริงๆ
สีอีน่ะสวยสุดนะ
ค่ะ
สีขาวไม่สวยเลย
ค่ะ
เลย
ถ้าสีขาวมาอย่างนี้คงแบบดับกระปิดกระปวง
คน ขาวดูโหลมากเหมือนฟอร์จูเนอร์
<chuckles>
โหลมาก สีดำมันก็ดูกันสีเนี่ยสี
It's the joy of the first steps of a child.
เก่งที่สุดเลย
It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time.